รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทเมอริทพับลิซิตี้จำกัด ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อบ้านเพื่อคุณสวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมุนตามโลกวันนี้จะไปติดตามเรื่องราวของหนี้หรือวิกฤตหนี้ของประเทศเคยรวย ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรืออเมริกาก็ดี รวมถึงยุโรปนั้นเขาเรียกกันว่า Four Pigs นั่นก็หมายถึงโปรตุเกสก็คือโปรตุเกสอิตาลี กรีซ and Spain เพราะฉะนั้นถ้ารวมกันก็คือ พี ไอ จี เอส ก็คือ Four Pigs หรือหมูสี่ตัวในนิยามที่เข้าใจกัน วันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราแน่นอนครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ซึ่งสักครู่เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับท่านครับเอาละครับช่วงนี้เรากลับไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์กันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะอาจารย์ครับวิกฤตหนี้ของประเทศเคยรวยเนี่ยเราก็ตั้งนิยามตรงนี้ไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางซีกอเมริกาก็ดีที่เรารู้ว่าซับไพรม์เกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะ
ครับ ครับ
รวมไปถึงหนี้ของในแถบยุโรปหรือกลุ่มสหภาพยุโรปใน อี ยู
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกส โปรตุเกสอิตาลีกรีซ and สเปนตรงนี้ยังไงอาจารย์นะเราจะและภาพมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
คือสูตรในช่วงที่ผ่านมาเราคงจำได้ว่าหลังจากโลกติดเชื้อวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์
อืม อ่า
หรือว่า subprime crisis ไปเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
กับสูตรที่ใช้กันทั่วโลกก็คือ อาจฉีดเงินออกมาอย่างไม่อั้น
อืม
ผ่านนโยบายทั้งการเงินและการคลังที่ผ่อนคลายมากๆเช่นนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายก็คือลดดอกเบี้ยลงมาจนต่ำเตี้ยเรี่ยดิน
ครับครับ อ่า
ตอนนี้กู้จากในอเมริกาเนี่ยนะฮะไปกู้จากธนาคารกลางเนี่ย
อ่า อ่า
ดอกเบี้ย เกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือเงินฟรีอ่า
interbank เนี่ยใช่ไหม interbank เนี่ยใช่ไหม
ไปกู้ interbank หรือว่ากู้จากเฟดอะไรพวกนี้นะฮะนะดอกเบี้ยเนี่ย
อืม อืมอืม
Fed Fund Rate เนี่ยเหลือลงมาเหลือไม่เกิน
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
แทบจะติดฟลอร์แล้ว
อ่าถ้าจิตฟลอร์แล้วนะครับฉะนั้น
เรียกว่าเพื่อจะทำให้สภาพคล่องมันเกิดขึ้น
เพื่อจะได้ระบายเงินออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ
คนจะได้เออคนจะได้กล้ากล้ากู้อ่ะอืมอืม
นะครับ ครับ และขณะเดียวกันก็มีการใช้นโยบายการคลังที่ผ่อนคลายมากๆก็คือก่อหนี้
อืมครับ ครับ
นะครับรัฐบาลเอ่อก่อหนี้มากมายเพื่อมากระตุ้นเพื่อมาใช้จ่ายทำนู่นทำนี่นะครับ
ครับครับ
นะครับสองสิ่งนี้นะครับมันเรียกรวมกันด้วยศัพท์การเงินตัวหนึ่งที่เป็นศัพท์ที่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายขึ้นในช่วงหลังนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือคำว่า quantitative easing
โอ้
การผ่อนคลายในเชิงปริมาณ
อ่า
ก็คืออะไรครับแทนที่คุณมีปัญหาเนี่ยคุณจะปรับเปลี่ยนปฏิรูปในเชิงคุณภาพ
เออ
เช่นมีการปรับโครงสร้างปฏิรูปเหมือนกับที่เราเคยเข้าโปรแกรม
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ นะเมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะนะตอนที่เราเจอไอ้โรคต้มยำกุ้งเนี่ยนะแต่แทนที่คุณจะปรับอย่างนั้นนะฮะคุณกลับ
ครับครับ อ่า ครับ
ฉีดเงินออกมา
เออ
ปั๊มเงินออกมานะครับโดยคิดว่าเออไอ้เงินที่ปั๊มออกมาเนี่ยมันจะช่วยผ่อนคลายภาวะเศรษฐกิจได้
เออ คือพยายามจะสร้างสภาพคล่องให้เกิดขึ้นเยอะๆให้สูงอืม
ให้เกิดขึ้นนะครับครับหลังจากที่สภาพคล่องเดิมนะมันถูกทำลายโดยการแตกตัวของฟองสบู่
อ่า ครับ
ก็คิดว่าเออใช้วิธีการเกลือจิ้มเกลือ
อ่า
นะครับนะก็คือมีปัญหาก็อาฉีดเงินออกมาใหม่แต่ว่าหารู้ไหมว่ามันมี
อ่า เออ ครับ
side effect มันมีผลข้างข้างเคียงด้านลบเนี่ยมากมาย
เออ ครับ
นะครับก็อย่างที่ปรากฏออกมานะครับมาพอคุณอาฉีดออกมาเยอะๆถึงจุดหนึ่งเป็นไงครับ
อ่า
ประเทศเหล่านี้ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตการณ์หนี้สาธารณะ
เออ การก่อหนี้เรียกว่าเป็น
Public Debt Crisis
public debt อ่า
ครับครับ
ก่อหนี้โดยภาครัฐว่างั้นเถอะ
โดยภาครัฐนะฮะนะครับ
อืมอืม หนี้สาธารณะคือหนี้ภาครัฐ
ครับปรากฏว่าปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลแต่ละชุดเนี่ยไม่ควรจะก่อหนี้
อืม
ที่มีมูลค่าเกินสัดส่วนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ครับ
นี่คือกฎเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นกฎเหล็กของ
ของสากลนะอืม
ของอดีตสมาชิก อี ยู เลย
อ่า
คุณจะเข้ามาอยู่ใน อี ยู หรือว่าร่วมอยู่ในยูโรโซนได้เนี่ยโซนที่ใช้เงินยูโรเนี่ย
ครับ อ่า เออต้องก่อหนี้ไม่เกิน
คุณจะต้องก่อหนี้ไม่เกินหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของจี
ของจี
ดีพี
ดี พี
ของประเทศ
นะครับของของประเทศและแต่ละปีเนี่ยคุณจะต้องก่อหนี้หรือว่าขาดดุลงบประมาณเนี่ยไม่เกิน
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อ๋อ
นะนี่ปรากฏว่าขณะนี้กฎพวกนี้ถูกละเมิดหมดนะฮะ
นี่พูดถึงงบประมาณอืมอืม
งบประมาณนี้นะฮะ
อืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก่อหนี้กันนะครับ
อืม
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
เออ
และขณะเดียวกันเนี่ยบางปีนะครับหรือว่าขณะเนี้ยนะปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม
คุณอัดฉีดเงินออกมาขาดดุลงบประมาณเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือว่า สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
เออ
รวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วย
เออ
นะครับฉะนั้นจึงกล่าวเลยว่าประเทศที่รวยมาก่อนเคยรวยหรือว่าบางช่วงนี้บางทีก็ยังยังรวยอยู่นะฮะแต่ว่ามันเริ่มรวยแบบอะไรครับคุณรวยท่ามกลางกันก่อนนี่ท่ามกลางการมีนะครับมีมีหนี้สินมากมายแบบที่เป็นอยู่ขณะนี้นะฮะ
เออ อืม เออ ครับ ครับ
อย่างกรณีของกรีกเนี่ยที่เป็นประเทศเจ้าปัญหาสุดในขณะนี้นะครับ
เออ ครับครับ
ก็มีหนี้ที่คิดเป็นสัดส่วนต่อ จี ดี พี เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับแล้วก็อิตาลีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
นะครับ
นี่คือคือสูงกับเป็นเท่าของ จี ดี พี นั่นเหรอ
ของที่ยอมรับได้ก็คือไม่เกิน
สองเท่าเออก็เออเออเออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจี ดีพี นะฮะ เยอรมนีฝรั่งเศสนี่ดีหน่อยก็ เจ็ดแปดสิบ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ของ จี ดี พี
เรียกว่าเขายังยังเลี้ยงยังยังดูแลตัวเองได้
นะครับ ยังได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็เกินกว่าขีดมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับได้ก็คือ
อ่า เออเออครับครับ
ไม่ควรจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์สหรัฐอเมริกายิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะ
ครับ เออ
นะครับตอนนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าหนี้สินล้นพ้นตัวของประเทศที่ร่ำรวยเคยรวย
โอ้ นี่คืองบประมาณนะ
นะครับ
โอ้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แน่นอนนะ
อืม
มันก็เลยทำให้ความน่าห่วงใยของเศรษฐกิจโลก
อืม
ที่หลายคนคิดว่าฟื้นตัวแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องมีการใคร่ครวญเป็นเป็นเอ่อเป็นอ่า
อาจารย์เราบอกว่า
เป็นอีกตลบหนึ่งนะฮะครับ
อาจารย์เราบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ sustain ไม่ได้ยั่งยืน
ไม่เสถียรนะฮะ
เออเรียกว่าเป็นชั่วคราวชั่ววูบอาจจะวูบหายกลับมาใหม่
และก็เป็น เป็นการ ใช่ครับ แก้ไขปัญหาโดยการอาชีพฮอร์โมน
อืม
หรือว่าทายาหม่องแปะเกาเอี้ย
เออ
ทั้งๆที่คุณมีโรคภัยไข้เจ็บในตัวเนี่ย
เออ
สมรุมอยู่มาก
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ กอเอี๊ยะจะมีสักกี่ผืนให้แปะต่อยาหม่องจะมีสักกี่ขวดให้ทาต่อนะครับ
อ่าอืม แล้วเงินจะต้องพิมพ์มาเท่าไหร่
ใช่ครับ
อีกเอ่อท้ายที่สุดอาจจะเป็นกระดาษที่ไม่มีค่า
ใช่ใช่
แต่นี่ยังโชคดีที่สหรัฐเนี่ยสามารถพิมพ์เงินได้ unlimited โดยไม่มีขีดจำกัด
มันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของประเทศคุณนะฮะ
อ่า
ลองถ้าคุณพิมพ์เงินมาแล้วเนี่ย
แล้วดอลลาร์จะเป็นที่ต้องการว่างั้นเถอะ
ยังไม่ต้องการนะฮะคือตอนนี้เนี่ยโชคอเมริกานี่โชคดีโชคดีก็คือว่า
เออ เออ
เมื่อเปรียบเทียบกับเงินตราสกุลอื่นตัวอย่างเช่นเทียบกับเงินยูโรเนี่ยแล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
นะครับเออก็ดูเหมือนว่าอเมริกาเกิดวิกฤตไปก่อน
เออ
นะครับฉะนั้นมันก็เลยตั้งหลักได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ
ครับครับ
ก็เลยทำให้พอคนเทขายยูโรเนี่ย
อ่า
คนไม่ได้ไปซื้ออะไรฮะ
เออก็ต้องไปสายไปซื้อดอลลาร์
ก็กลับมาซื้อดอลลาร์มันก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแต่ว่าถามว่าแข็งค่าขึ้นดีดีต่อสหรัฐอเมริกาไหมมันก็น่าจะ
อืม ครับ เออ เออ
แข็งค่าขึ้นในเชิงของการไหลเวียนของเงินทุนโลกที่มันเปลี่ยนทิศทาง
ครับ ครับ
ไม่ได้แข็งค่าขึ้นจากศักยภาพทางเศรษฐกิจของคุณที่ดีขึ้นจริงๆนะฮะ
เออ โอ้เพราะนั้นฟังแล้วในตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าน่าหวาดวิตกนะ
ครับน่าหวาดวิตกครับ
น่าวิตกทีเดียวสำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจ
ครับ
ต้องบอกว่าทั่วโลกเลยนะอาจารย์นะ
ครับใช่ครับ
เราพักกันสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาบางฝนวิเคราะห์ว่า ยังมีทางออกแล้วยังมีความเป็นไปได้ที่ประเทศเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบยังไงแล้วจะรอดพ้นไหมจากเศรษฐกิจคราวนี้ที่เรียกว่า หนักหนาสากรรจ์เรียกว่าเป็น global crisis อีกครั้งนะอาจารย์นะเอาละครับสักครู่กลับมาครับช่วงนี้ไปติดตาม เอส เอ็ม อี Tips กับคุณวิกรมกรมเดชครับ ช่วง เอส เอ็ม อี Tips สนับสนุนโดยบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนผู้นำพลังงานทดแทน
ความสำเร็จของคน ขึ้นอยู่กับโอกาส แล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จ คือผู้รู้จักโอกาสครับ เอ่อผมอยากจะบอกว่า วันนี้ที่ผมประสบความสำเร็จมาได้ถึงระดับนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่า ผมรู้จักที่จะใช้โอกาส รู้จักโอกาสครับ คำว่าโอกาสเนี่ยมันก็คงจะเหมือนกับ คนที่เขาพูดบอกว่าคนจะประสบความสำเร็จได้นี่ก็คือเก่งกับเฮงใช่ไหม เก่งก็คือมีความสามารถอันนั้นแน่นอน คนที่มีความสามารถคนที่มีความรู้ นะครับ อันนั้นก็เป็นพื้นฐานที่ดีแต่ถ้าคนที่มีความรู้มีความสามารถไม่รู้จัก หยิบฉวยโอกาสไม่รู้จักเข้าใจโอกาส อันนั้นก็คือ เป็นปัญหา นะครับเพราะว่า คำว่าโอกาสเนี่ยก็คือ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเราเห็นว่าอันนั้นน่ะ คือ ธุรกิจ อันนั้นน่ะคือสิ่งที่เราควรจะหยิบฉวย นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มองเราคิดว่าเราเก่ง เราคิดว่าเราดวงดี เราปล่อยสิ่งที่ผ่านไปข้างหน้าโดยไม่คิด โดยไม่นึก อันนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ไม่สูง ผมรู้สึกนะครับ ท่านผู้ชมครับว่าเอ๊ะทำไมคนญี่ปุ่นถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนไทย หรือคนจีนเนี่ยทำไมเขาถึงร่ำรวยมากกว่าคนไทย ก็เป็นเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ย มีความ รู้สึกขยัน ทุกครั้งที่ เขาเจอเจอ ผู้คนเขาจะเจอโอกาส เขาจะพยายามหยิบฉวย พยายามที่จะเข้าไป นะฮะใกล้ชิด ผมเห็นง่ายๆยกตัวอย่างอย่างผมดูนะฮะว่า เวลาผมเดินทางไปที่ไหนในประเทศที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนขายเป็นคนไทย เขาจะมาคุยพูดกับผมเนี่ย ไม่มาก ก็คิดว่าเออเขาไม่สนใจก็ไปละแต่ต่างกับคนจีนฮะ คนจีนเนี่ยพยายามจะจับฉวยโอกาสตรงนั้น พยายามที่จะพูดคุยกับผม พยายามที่จะสร้างความเข้าใจกับผม ด้วยความมุ่งมั่น อันนั้นก็คือเขาพยายามที่จะ จับโอกาสอันนั้นให้ได้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่เป็นไรเขาถือว่าเมื่อเขาเห็นโอกาสแล้วเขาจะพยายามที่เข้าหาโอกาสนั้น นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่จะให้ผมเข้าใจ นะผมก็เคยบ่นนะครับบอกว่าเออผมไม่อยากจะได้ไม่อยากจะซื้อไม่สนใจอะไร เขาก็พยายามที่จะคุยอย่างสุภาพจนกระทั่งผมเห็นใจ นะฮะแล้วก็เลยนั่งคุยด้วย สุดท้ายก็คือผมก็ซื้อของเขาเห็นไหมครับอันนั้นก็คือคนจีนคนญี่ปุ่น เขาจะพยายามจับฉวยและยึดโอกาสนั้นแต่ต่างกับคนไทยฮะ คนไทยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย พอมาปั๊บเขาเห็นปุ๊บว่าไม่ได้สนใจ เขาก็ทำไมก็เลิกแล้ว อันนั้นนะครับคือว่าเราต้องรู้จักจับฉวยโอกาสและความสำเร็จของเราก็ย่อมเกิดขึ้นจากโอกาสที่เรามีนั่นเองครับ
เอาละครับเรามาฟังอนาคตของทั้งอเมริกาและยุโรปในเรื่องของ ฐานเศรษฐกิจนะครับว่าจะเป็นยังไงกับท่านอาจารย์สมภพกันต่อครับอาจารย์ครับอาจารย์มองยังไงฐานะของประเทศเราต่างๆเหล่านี้ และอีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่าตรงนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่งป่ะครับที่อาจารย์ที่เราดูว่าทองนั้นมันขึ้นราคาเหลือเกิน
ครับ
หรือว่าเป็น safe haven อย่างที่อาจารย์พูดอ่ะ
ครับ
คือเรามาซื้อทองอ่ะว่างั้นเถอะ
อืมเขาใช้ทองคำเป็นหลุมหลบภัย ท่ามกลางที่ภัยกำลังคุกคาม
ครับ
นะไป ทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันแก้ไขปัญหาอย่างเอาง่ายเข้าว่า
ครับ ครับ
ว่าวิธีการแบบง่ายๆเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะครับถึงเวลาคุณมีปัญหาแล้วคุณก็อึกอักมีแต่พิมพ์เงินออกมาปั๊มเงินออกมาหรือรัฐบาลสาดกระสุนการเงินออกมา
เออ ใช่ แก้ปัญหาสภาพคล่อง
นะครับนะฉะนั้นถ้าเผื่อมันแก้ไขได้แล้วเนี่ยนะฮะ
เออ
นะครับทุกประเทศใช้สูตรนี้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ต้องมีวิชาเศรษฐศาสตร์อยู่ในโลกนี้
อ่า
มันง่ายทีเดียวใช่ไหมครับถึงเวลาคุณมีปัญหาคุณก็ปั๊มเงินออกมา
อ่า ครับ
พิมพ์เงินออกมาอาชีพเงินออกมาลดดอกเบี้ยออกมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ลดดอกเบี้ยลงมา อ่า อืม
นะครับก็แสดงว่าวิธีการนี้มันใช้ได้เฉพาะชั่วครั้งชั่วคราว
อ่า
ใช่ครับนี่ ใช้ได้เฉพาะช่วงที่มันหลังพิงฝา
อ่า
จนตรอกจริงๆ
ครับ
แต่ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะต้องปฏิรูปปรับโครงสร้าง
ครับ
เพื่อสร้างสมรรถนะหรือว่าขีดความสามารถทางเศรษฐกิจของคุณให้กลับขึ้นมาให้ได้
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเผื่อคุณไม่มีตัวนี้อยู่นะครับไม่มีคำว่า
อ่า
efficiency หรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยอย่าไปคาดหวังครับ
อ่า อ่า
efficiency and productivity
เออ
นะครับประสิทธิภาพกับ
ผลผลิตต้องดีเพิ่มผลผลิต
ความสามารถทางการผลิตเท่านั้นแหละครับที่จะนำพาให้คุณเนี่ย
อืม
ชนะ
อ๋อ
และอยู่ได้ในในโลกที่เต็มไปด้วยความเชี่ยวกรากของสภาวะโลกาภิวัตน์แล้วก็รู้จักการกำหนด position ของประเทศให้เจอ
อืม อืม
ตัวอย่างเช่นประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
นะครับหรือว่าอย่างยุโรปเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่จะมาผลิตสินค้าแข่งกับประเทศอย่างจีนอย่างเวียดนามอีกแล้ว
อืม
ในแง่ของสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็ต้องขาย อาร์ แอนด์ ดี
อ่า
นะครับขายเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งเป็นของแพงคนที่ของที่คนอื่นเขาเลียนแบบอย่างคุณไม่ได้เพราะคุณมี
อ่า ครับ
การสะสมฐานพวกนี้มาเป็นร้อยๆปี
อ่า
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็ต้องลงทุนทางด้านอะไรครับด้านการศึกษา
ครับ
ลงทุนทางด้านการพัฒนาการวิจัยและการพัฒนา
โอ้
นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้คุณมีนวัตกรรมที่เหนือกว่าคนอื่นเขานะ
บวกกับ comparative advantage
อ่าใช่ครับหา
การได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบต้องเอามาใช้ของอดัมสมิธ
competitive ของตัวเองให้เจอ
อ่า
นะครับแต่ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าเขา อัดฉีดเงินมาเสร็จไปครับโอ้จะต้องกอบกู้
อืม
เอส เอ็ม อี ในอเมริกาขึ้นมา
อ่าอ่า
กอบกู้อุตสาหกรรมรถยนต์ขึ้นมาอะไรต่างๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
เราไปดูสิครับว่าที่ไหนต้นทุนมันถูกกว่าที่ไหนตลาดมันใหญ่กว่าใช่ไหมครับนะฮะ
อืม อืมอืม
ครับ
การที่จะ เสริมในแหล่งคนที่ที่เรียกว่าตกงานเดิมเนี่ยจะจะทำยังไงกันในกลุ่มคนเหล่านั้นจะนะ
อ๋อครับคุณก็ต้องพยายามหาตัวเล่นใหม่ๆทางเศรษฐกิจตัวอย่างเช่นเช่นอะไรครับเช่นภาคบริการ
อืม อ่า
ขายสมองมากกว่าขายแรงงาน
อ่า
นะครับคือเป็น wisdom economy มากกว่าจับกัง
อ่า
economy
อ่า
นะครับคือประเทศที่มัน
ใช้ปัญญา
ค่าแรงเยอะๆเนี่ยคุณจะเป็นจับกัง economy ไม่ได้
อ่า
นะครับเพราะอะไรครับคุณจะไปสู้จับกัง ประเทศเกิดใหม่พวก emerging economy ได้ยังไงค่าจับกังค่าแรงงานเขาถูกกว่าคุณเยอะ
อืม ใช่ เออ
นะครับฉะนั้นแล้วคุณจะต้องหากินด้วยสมองหากินด้วยปัญญา
อืมอืม
หากินด้วยด้วยภูมิปัญญานะครับหากินหากินด้วยสิ่งที่เราเรียกว่า
อืม
creative economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
ใช้ culture ใช้วัฒนธรรมในการทำหากินนะครับไม่ใช่มัวแต่ไปผลิตไปแรงต่างนะครับเพราะอะไรครับเพราะประเทศถ้าเผื่อคุณทำเองทุกอย่างในประเทศหมดแล้วเนี่ยแล้วประเทศอีกอื่นๆในโลกที่เขาด้อยพัฒนากว่าคุณเนี่ยจะให้เขาทำหากินยังไงล่ะครับมันก็ต้องมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมีการแบ่งงานกันทำ
อืม ครับ อืม เออ เพราะนั้น เออ เพราะไอ้เจ้าเพราะนั้นไอ้ตัว
นะครับให้เหมาะสมครับ
เจ้าตัว comparative advantage การได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องนำมา
ครับ นำมาใช้ครับ
ถกกันหนักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ
ครับครับ ต้องโฟกัสตัวเองว่าเออตัวตัวเองจะต้องมุ่งไปสู่ทิศทางไหน
ครับ แล้วก็เรา position ตัวเองขึ้นไปยกระดับตัวเองขึ้นไปวางตำแหน่งตัวเองขึ้นไปใน
ครับ ครับ
ที่ว่าเป็น up market เป็นเครื่องของ
อ่าใช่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 
อาร์ แอนด์ดี ขึ้นมาอะไรต่างๆครับท่านผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ทางออกของเศรษฐกิจของโลกทีเดียวไม่ว่าจะเป็นซีกอเมริกาหรือซีกยุโรปครับต้อง reform ทั้งหมดในเรื่องของการเงินการคลังและเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของการ นำความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบมาใช้ comparative advantage นั้น ว่าถ้าสิ่งไหนที่ผลิตได้ดี ต้นทุนดีก็เอาซอสไป ส่วนที่นั่นเราก็ขยับตัวขึ้นไปทำสินค้าที่แพงกว่า มีราคากว่า แต่ใช้แรงไม่ได้ใช้แรงงาน ใช้ wisdom มากกว่าในเรื่องของเอ่อใช้แรงงานนะครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์สมภพได้วิเคราะห์ไว้อย่างชัดเจน และเป็นประโยชน์อย่างมากมายต่อเศรษฐกิจโลกทีเดียวครับ วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์สมภพเป็นอย่างสูงครับ
ยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการแน่นอนครับ รายการเราย่อมมุ่งเน้นเรื่องของสาระประโยชน์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นจริง กับผู้ที่เกาะติดในเรื่องของเศรษฐกิจมายาวนานนะครับ และผมลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์แล้วครับ ช่วงหน้าหมุนตามธรรมกับพระอาจารย์ววชิระเมธีรอท่านอยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับ สวัสดีครับ
การให้ทานที่ทำให้ได้ผลมาก ท่านวางหลักเอาไว้ว่าหนึ่ง วัตถุนั้นบริสุทธิ์ หมายถึงวัตถุที่จะให้ทานนั้นบริสุทธิ์ สอง ผู้รับทานนั้นมีศีลบริสุทธิ์ สาม เจตนาของผู้ให้นั้นบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์ ผู้รับศีลบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ ถ้าบริสุทธิ์โดยส่วนสามถือว่าอานิสงส์ที่จะเกิดจากการให้ทานนั้นก็มีมาก วัตถุบริสุทธิ์ก็หมายความว่าเราได้วัตถุนั้นมาโดยสัมมาอาชีพของเราเอง ไม่ไปลัก ไม่ไปช่อ ไม่ไปหยิบ ไม่ไปฉวยเอาของใครมาเป็นของตน แล้วจึงนำมาถวายทาน แต่วัตถุธรรมที่จะมาทำเป็นวัตถุทานที่จะถวายพระนั้น เราทำมาหาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานอันสุจริตชอบธรรมของเราจริงๆ นี่เรียกว่าวัตถุบริสุทธิ์ สองก็คือผู้รับมีศีลบริสุทธิ์ ผู้รับก็คือพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งศีลทรงไว้ซึ่งธรรมบริสุทธิ์หมดจด เป็นเนื้อนาบุญจริงๆ ถ้าได้อย่างนี้ทานก็จะมีผลมาก และสามอันนี้สำคัญที่สุดเจตนาของผู้ถวายทานต้องบริสุทธิ์ หมายความว่าก่อนให้ทานมีจิตเลื่อมใส ขณะให้ทานนั้นก็มีจิตเบิกบาน ครั้นให้ทานไปแล้วก็มีความชื่นชื่นด้วยปีติ ถ้าเจตนาในสามกาละก่อนให้ขณะให้หลังให้นั้นบริสุทธิ์ผุดผ่อง รับประกันได้เลยว่าทานที่ทำนั้นจะมีอานิสงส์มาก ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทานที่จะมีอานิสงส์มากก็คือหนึ่งวัตถุนั้นบริสุทธิ์ สองผู้รับนั้นมีศีลบริสุทธิ์ สามผู้ให้นั้นมีเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าครบสามประการเมื่อไหร่ทานที่ถวายจะกลายเป็นมหาทานที่มีอานิสงส์มากทันที